ดูยังไงว่าคนคนหนึ่งรักและหวังดีต่อตัวคุณอย่างแท้จริง หรือเขาเพียงแค่ต้องการควบคุม ครอบครอง ถือไพ่ มีอิทธิพลเหนือตัวคุณต่างหาก ง่ายๆครับ ตราบใดที่คุณทำตัวให้อยู่ภายในกรอบความคาดหวังของเขา เขาก็จะดีต่อคุณมากๆ ดีกับคุณมากๆ ชื่นชมให้กำลังใจสารพัด แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำตัวอยู่นอกกรอบความคาดหวังของเขา เนี่ยแหละครับ จุดนี้แหละครับ เขาจะลงโทษตัวคุณโดยทันที การลงโทษนั้นอาจมาในหลายรูปแบบแล้วแต่กรณีไป เช่น ลงโทษโดยการใช้อารมณ์แรงๆ หรือลงโทษโดยการใช้คำพูด วาจาที่มีเป้า ตัดสินตัวคุณ ทำให้คุณเกิดความสงสัย สับสน ตั้งคำถามถึงคุณค่าของตัวคุณเอง ลักษณะคำพูดที่ดูถูกดูแคลนเป็นต้น ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติคู่คู่หนึ่งในเคสสมมุติ คู่รักคู่หนึ่ง แฟนคู่หนึ่ง โดยฝ่ายหนึ่งลึกๆแล้วมีปมในใจ กลัวว่าแฟนตัวเองจะทิ้ง ในขณะเดียวกันก็อยากได้เขาเป็นแฟนอยู่ ก็มักใช้มาตรการหรือเกมทางจิตวิทยาที่เขาทำโดยอัตโนมัติพูดได้ง่าย ที่ชอบพูดจาดูถูกดูแคลน อาจจะเป็นในลักษณะของมุกบ้าง โจ๊กบ้าง แซวเล่นบ้าง แต่มันมีการลักษณะพูดจาที่ทำให้คนคนนั้นตั้งคำถามถึงคุณค่าตนเองเสมอ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือเพื่อให้ตนอยู่เหนือคู่ของตน เพื่อให้คู่ของตนรู้สึกว่าเขาไม่มีทางเลือกที่จะได้คู่ครองที่ดีกว่าฉันนะ เพราะลึกแล้วฉันรู้สึกขาดแคลนในใจตนเอง เห็นตัวอย่างนี้ไหมครับ ดังนั้นในตัวอย่างนี้การใช้มาตรการวาจาดูถูกดูแคลน แม้จะเป็นในลักษณะของการล้อเล่นก็ตาม แต่หากมันทำให้คุณเกิดความสับสนในตัวคุณ หากมันทำให้คุณรู้สึกผิด หรือตั้งคำถามในตัวคุณเอง เนี่ยครับ อาจจะเป็น ตัวอย่างที่บ่งชี้อยู่ว่ามันคือเกมควบคุมครอบครอง คืองี้ครับ มนุษย์คนเราโดยธรรมชาติ เวลาเรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน มันยากที่จะเอาอัตตาออกจากความสัมพันธ์นั้น เพราะมนุษย์เรามีอัตตา มนุษย์เราชอบครอบครองเป็นเจ้าของ แต่รักแท้มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้น ความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างแท้จริง คือความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับ เช่น ครอบครัว เพื่อน แฟน เพื่อนร่วมงานอะไรก็แต่ ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการเจริญเติบโตทางจิตใจจิตวิญญาณ แต่ความรักที่จอมปลอมคือความรักที่เป็นเกมควบคุมครอบครองต้องการเป็นเจ้าของนะครับ เหมือนกับนก หากคุณรักนกจริงๆ คุณก็จะเคารพและรักในอิสรภาพของนกตัวนั้น แต่หากคุณต้องการครอบครองนกตัวนั้น คุณก็จะขังมันไว้ในกรงแล้วอะไร เพื่อบอกว่าคุณรักและคุณชื่นชมชื่นชอบมันเหรอ ป้อนอาหารดูแลมันอย่างดีเหรอ แต่ธรรมชาติของนกคืออิสระ หากคุณมีความรักในหัวใจแท้ๆจริง คุณจะทำอะไรครับ คุณจะทำบ้าน คุณจะสร้างสวนให้เหมาะกับการที่นกมาบินมาชื่นชม มากินน้ำกินอาหาร แต่คุณให้อิสระนกนั้นที่จะมาตามความสมัครใจ และคุณชื่นชมนกนั้นตามพื้นฐานของการเคารพในอิสระของนกตัวนั้น ในทางคล้ายกันครับมนุษย์เราก็เป็นเช่นนี้ ดังนั้นรักแท้หรือไม่ดูได้ง่าย ๆ เขาทำให้คุณรู้สึกตั้งคำถามในคุณค่าตัวคุณอยู่หรือเปล่า เขามีการพูดจาลักษณะดูถูกดูแคลน หรือลักษณะตัดสินเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่า เพราะคนที่แคร์คนคนหนึ่งจริงๆ จะไม่มีวันทำให้คนที่เขาแคร์รู้สึกตั้งคำถามถึงคุณค่าตัวเขาเองเลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้เราจะถามต่อว่า เอ้า แต่บางครั้งเราก็ผิดนะ เราก็เป็นมนุษย์ ใช่ครับ เราผิดเป็นเรื่องปกติ เพราะเราเป็นมนุษย์ แต่หากเราทำอะไรผิดไป การพูดคุยสื่อสารระหว่างสองฝ่าย จะเป็นการพูดคุยสื่อสารที่สร้างสรรค์ ที่เน้นถึงการเรียนรู้และเติบโต ที่เน้นของถึงการปรับทำความเข้าใจระหว่างกัน ไม่ใช่เป็นการสื่อสารที่เรียกร้องหรือลงโทษ หรือกล่าวหา หรือต้องการทำให้คุณหรืออีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสนองความต้องการของฉัน นี่คือ key point นะครับ หรือตัวอย่างหนึ่งของคนที่ต้องการถือไพ่เหนือควบคุมครอบครองที่มาจากอัตตานั่นแหละคืออะไร แม้คุณทำดี แม้คุณทำถูก เขาชื่นชมคุณ แต่ท้ายสุดแล้วไม่เร็วก็ช้า เขาก็จะพูดถึงตัวเขาเอง เขาจะพูดถึงตัวอย่างที่เขาทำสำเร็จเหมือนคุณนะ ทำได้ดีกว่าคุณ ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณ มันเป็นการฉลองอัตตาของเขา ไม่ได้เฉลิมฉลองความดีที่คุณเพิ่งทำลงไป หรือแม้หากคุณทำดี เขาก็จะชื่นชมคุณ แต่หาข้ออ้างเหตุผลสารพัดอย่างๆต่างๆนานา ที่มาเตือนตัวคุณนะ ว่าคราวหน้านะ ระวังสิ่งนี้สิ่งนู้นสิ่งนั้นนะ เพื่อเป็นมาตรการที่ทำให้เขาดูใหญ่กว่าคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาอาศัยเขา ทั้งที่ในความจริงแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่เคยเรียกร้องสิ่งนั้นเลยครับ สรุปสั้นๆ รักและความสัมพันธ์คือคนละเรื่องโดยสิ้นเชิง รักที่แท้จริงคือรักที่ไม่เคยเรียกร้องจากผู้อื่นหรือสิ่งอื่นใด มันคือความยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข มันไม่เคยมีความคาดหวังที่ต้องการให้อีกฝ่ายทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสนองนีดสนองความต้องการของอัตตาตัวตนของ ฝ่ายนั้น ดังนั้นหากคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นลองตั้งคำถามดีๆครับว่าสิ่งที่เรารู้สึกนั้นสะท้อนอะไรกันแน่